รอคอยมานานแล้วนะคะ สวนบัวทุ่งบัวตอง อยากมามากเลยสำหรับที่นี่ ครั้งนี้มาไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ บรรยากาศ เราไปสองช่วงนะคะ คือช่วงเช้ากับช่วงเย็น ความแตกต่าง ก็บอกตรงเลยว่าต้องมาสองช่วงค่ะ จะได้เห็นเลยว่าพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตก มันสวยงามมากจริงๆ
Shining down like water. Oh yeah, 'cause I wanna know, have you ever
แนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากจะมาที่ทุ่งบัวตองที่ดอยแม่อูคอ ถ้าเรามาถึงที่นี่สักประมาณ 4:30 ก็ควรจะนอนค้างใกล้ๆกับทุ่งบัวตอง ซึ่งก็จะมีที่พักทั้งลานกางเต็นท์ที่ดอยแม่อูคอเอง แล้วก็ ที่ตรงใกล้ๆกับแม่ อูคอประมาณ 1-2 กิโลจะมีที่พักของชาวบ้าน ราคาไม่แพง แล้วก็สวยงามมากอยู่กับธรรมชาติ มองเห็นทุ่งบัวตองแต่ไกลๆเลยค่ะ วันนี้พอเราเที่ยวช่วงเย็นเสร็จได้ดูพระอาทิตย์ตก ขอบอกเลยว่าสวยงามจริงๆ แล้วก็ ทุ่งบัวตองที่เนี่ยมีประมาณแบบ 500 กว่าไร่นะ ขึ้นเป็นภูเขาสีเหลือง คือแบบ ประทับใจสุดๆเลยอะ ทุ่งบัวตองที่แม่อูคอ จะบานช่วงต้นเดือนพฤศจิกาถึงประมาณต้นธันวานะคะ ขอบอกเลยว่า ถ้ามีแผนจะมาเที่ยวแม่ฮ่องสอน สถานที่แห่งนี้ไม่ควรพลาดอย่างแรง
แต่มันเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ ก็มีจุดชมวิว จุดขึ้นไปข้างบนสูงๆเหมาะที่การถ่ายรูป 360 องศาหลายจุดเลย ถ้าเกิดมีไม้เซลฟี่สูงๆไปก็สวยงามมาก เราสามารถมองที่จุดไฮไลท์ได้นะฮะจุดเขาเรียกว่าจุดเช็คอิน ใช่ไหม
หลายๆคนชอบไปเล่นโดรนที่นี่ เพราะว่ามันไม่สามารถจะมองด้วยมุมต่ำได้อย่างเดียว มองมุมไหนก็สวย ไม่ว่าจะมุมสูงมุมต่ำ และที่สำคัญอยากจะแนะนำจุดชมวิวของที่นี่ พอขึ้นไปถึงเนี่ย ถ้าใครมีไม้เซลฟี่เนี่ย ควรจะอย่างยิ่งที่จะถ่าย เพราะว่ามันจะเป็นมุมแคบในการถ่ายรูป แต่ถ้าเราไม้เซลฟี่ไป เราจะยกได้สูง แล้วก็ถ่ายออกมาวิวแบบ
ยกสูงถึงยอดของใบไม้ดอกไม้นะฮะสวยงามมากจุดชมวิวที่เห็นในทางขวามือเนี่ยขึ้นไปอยู่เลยนะครับเราสามารถยืนได้มองลงมาจะเป็นมุมแบบนี้เลยนะครับที่เราเห็นตามหนังสือนิตยสารทั่วๆไป อันนี้สวยงามมาก ถือว่าเป็นการโชคดีอย่างหนึ่งนะที่เราไปที่นี่แล้วก็ได้บรรยากาศดีทั้งเช้ากับเย็นนะครับช่วงพระอาทิตย์ตกก็สวยด้วยในจุดที่ชมพระอาทิตย์ตกนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับที่แม่ฮ่องสอน
Her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, I tell her every day. I know, when I compliment her, she won't believe me. It's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay, I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Her lips, I could kiss them all day if she let me. Her laugh, yeah, she hates, but I think it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know, you know, you know, I never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. Yeah. So don't even bother asking if you look okay. You know I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. Oh, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, Just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Oh yeah, just the way you are. Just the way you are. Yeah. Girl, you're amazing, just the way you are.